น้องพายกำลังทำอะไรอยู่คะ
เออ เออ เออกำลังทำน้ำชา
หืม น้ำชาแล้วในนี้มันมีอะไรบ้างคะลูก
ขี้
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ขี้
ฮะมีอะไรบ้าง
ในนี้มีขี้
อืม
คนอื้อคนนั่งอื้ออยู่ในนั้นน่ะมีขี้ด้วย
ไม่ใช่
อ้าว
มีขี้จริงๆ
อืม อ่ะป่าตามจริงในนี้มีอะไร
มีขี้
เออมันพายชิมขี้ดูหน่อยสิ
มันหวาน
ฮะ
มันหวาน
คือ อ่ะลองดูลองดู
ลองชิมดูสิ
มันหวานนะ มันอร่อย
อืมป๋าถ่ายอยู่นี่อ้าว เออเอา แล้วยังไงต่อครับ
ป้าจะถ่ายเองนี่
ฮะ
ไอ้
เนี่ยป๋าถ่ายให้ไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดู
เราจะถ่าย
อ่าถ่ายถ่าย
ไหนอ่ะ
เออตัวนี้ไงกล้องมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่ะนี่อ่ะพายก็อย่าบังเดี๋ยวลูกจับอย่างนี้ จับมือขวาต้องจับมือขวาลูก โอเค
เอา
ก็มือไปบังหัวกล้องอ่านี่ไง นี่โอเค ยังไงต่ออ่าแล้วลูกจะทำอะไรอ่ะ
เอา
อืมปาถ่ายให้ดีกว่าปาถ่ายให้อ่ะพายทำต่อ
บัง
แล้วเราจะทำอะไรกับมันอีกเนี่ย
แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่
อือฮึ
ใส่
เอาน้ำเปล่า
ใส่
อ้าว
เออ น้ำเปล่าใส่ก้อนนะ นี่
ทำอะไรคะ
เอา เอาเออน้ำชา เอาน้ำนี่ใส่ก่อน
โอเคพ่อพ่อ อ่า
เป็นน้ำอะไร
แล้วมันเขาเรียกว่าน้ำอะไรเนี่ย
น้ำสตรอเบอรี่
มันเมื่อกี้น้ำชาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นก็น้ำชาไปเถอะช่างมันเถอะน้ำชา
เอ้า
ช่างมันเถอะน้ำชา
แล้วไงต่อเนี่ย
แม่เสียงทดลอง
โอ้
เป็นน้ำอะไรนะ
น้ำอะไรนะ
น้ำคุกกี้
อืม
น้ำคุก น้ำสุกี้
อืม
แม่อร่อยไหมน้ำสุกี้
อ่ะ
ตะเกียบมันสะอาดเปล่า
เป็นน้ำสุกี้จริง
หรอ
ตะเกียบใหม่
ๆจริงๆ
เป็นยังไงลองยิ้มดิยิ้มดิอี อ่ะลองชิมใหม่ชิมใหม่
พอแล้วพอแล้ว
ง่อง
ในนี้มันมีอะไรอะลูก ปะ
ขี้
เอ้ย ป๋ายังไม่รู้เลยเลย
สาหร่ายไม่ใช่เหรอ
ป่าบังหัวกล้องอ่ะ เดี๋ยวกล้องจะมองไม่เห็น
อ่าอ่าแม่ถ่ายก่อนเดี๋ยวป๋าไปเอาถ้วยมา
อันนี้อะไรอ่ะอันเนี้ย เนาะ ในอันนี้อะไรอ่ะกลมๆงั้นเราต้องคนให้รีบๆก่อน
อ่าเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวจะเป็นห้าห้าห้าชิ้น รีบๆคน
ใช่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีเยอะไหมอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้โห
สองสาม มีเยอะ
อ่ะคุณแม่
มีมีน้อยอ่ะเนี่ยในชาม
ไหน
นี่
มันคือขี้หรืออะไรเนี่ย
ขี้
อืมเดี๋ยวดูพายกินขี้ดิ เงียบ
อืม ขี้มันเผ็ด
นะ การทดลองนี้พายจะได้อะไรเนี่ย หืม
จะได้รางวัล
รางวัลคือ
คือว่าเป็นเป็นสาเหตุ
หืม
ให้มันดัน ให้มันดันดันก่อนตรงนี้มันยังไม่ดันเลยไอไอที่อ่ะมันยังไม่ดันยังไม่ดันนะ
แล้วดันมันคือยังไงอะลูก
นั่นคือว่าเป็นสาเหตุไง
ดันคือสาเหตุ
สาเหตุเหมือนกันแต่อันนั้นสาเหตุภูมิใจอันนี้คือสาเหตุ ราชอำนาจ
อืม
นะ
มั่วละ
มั่วจริงลูก
แม่ให้ให้เนี้ยมันมาดันนั่น ถ้าถ้ายังไม่ดันอยู่แสดงว่าจะ
ดันคือละลายหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่ดันไม่ใช่อ่ะ
ดันกับละลายลูกรู้ไหมมันเป็นยังไง
หนูหนูไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้จริงๆดันดันดันคือว่าเป็นสาเหตุอ่ะ
ดันคือสาเหตุ
คือ คือตัวนี้มันจะขาด พอคนแล้วจะ ขาด
อ่าฮะ แล้วมันละลาย
ไม่ใช่ เอาเทใส่ เทในนี้เทใส่ในนี้
อือฮึ
เยอะแล้ว
เทใส่แก้วก่อน
อ่ะเดี๋ยวป๋าเทให้ดีกว่า
แอ
อ่ะ แล้วมันจะอร่อยขึ้นใช่ไหม
ใช่
หืมหืม
มาเอาที่แผ่นรองมาเลย
แผ่นรอง
แผ่นรองมันอยู่ข้างบน
เออ งั้นเราไปแช่ตู้เย็นก่อนไหมอันนี้
ไม่ ป๋าเอาแผ่นรองมาก่อนนะ
แผ่นรอง
แบบไหนลูก
แบบนั้นอะที่วางอยู่ข้างบนอะ ที่ที่แม่นอนแล้วมันก็ได้อะ
อ๋อ เปิดรองกันเปื้อนเอามาทำอะไรคะ
เออเอามาลองไง ลองขวด จะได้ไม่หก
มันหกแล้วเนี่ยมันมันหกแล้วเนี่ยเออ
อืมเทในห้องน้ำก็ได้เทในห้องน้ำก็ได้ลูก ไปเทในห้องน้ำก็ได้เขาจะเทลงขวด
พายจะเทลงขวดนี่เหรอ
ใช่
โอเค มาเดี๋ยวป๋าเทให้
ไปเทในห้องน้ำ
นี่นี่นี่เทให้อ่ะนี่มาป๋าเทให้ มันยากต้องผู้ใหญ่ทำ เออ
ไม่
หืม
ยายาไปเทในห้องน้ำก่อนนะ
โอเคโอเค จะให้เทในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
โอเคไปไป
เอาไปเทเองไป แล้วค่อยเดินช้า
อ่ะ
มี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 
อ่ะเท
เอ๊ะ สาหร่าย
อืมสาหร่ายหรือขี้
ใครแม่หยิบใครแม่ก็หยิบขี้ละแม่
อืม โอเค แล้วเราจะทำอะไรกับมันอีกเนี่ย หืม อ่ะป่าล้างอันนี้ให้
โอเค มาล้างมือด้วยเหรอ
เออล้างมือด้วย
สะอาดได้สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ฮะสะอาดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง
แล้วกว่าเดิมก็ก็ได้
อืม
มันมันจะสะอาดมาก
โอเคโอเค
มันมีมันมีอะไรที่ติดอยู่อ่ะ
อืม อ่ะ โอเคอ่ะ แค่นี้นะเดี๋ยวปาถ่ายถ่ายแค่นี้ละ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนมันคือแล้วมันเราจะเรียกชื่อมันว่าอะไรเนี่ย
ฮัสโลโฮโล
แล้ว ฮะเราเรียกชื่อว่าอะไร
ฮัสโลโฮโล
ฮะน้ำอะไรเนี่ย
ฮัสโลโฮโล
ฮัตโตโคโลใช่ไหม
แล้วก็เอาน้ำใส่ไปต่อ
ฮะ
น้ำเปล่าๆใส่
เฮ้ยแต่น้ำนี้เราก็เป็นน้ำประปาเราก็กินไม่อร่อยแล้วล่ะลูก
ทำไม
มันไม่อร่อยมันมีคลอรีน
ฟอรีน
อืมคลอรีน โอเคอันนี้ไป
ฟอรีนอ่ะ
อืม
งานมันเน่าเหรอแม่สิฟอรีน
คอลีน
คลอรีน แล้วเราจะทำอะไรกับมันเนี่ย
เออ ต่อไปก็ใส่น้ำ แอฟฟิเจน
ฮะ
ใส่น้ำแอฟฟิเจน
น้ำเอฟฟิเจนเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยอย่าไปขยี้ตาลูกเอ้ยเดี๋ยวอาตาจะบอดแล้ว
อืม
มันเป็นแบบนั้นนะที่เป็นสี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 เขียว
อืม
น้ำแอฟฟิเจน
น้ำเอฟฟิเจน
อยู่ตรงไหนนะแอฟริกันเนี่ย
อยู่อยู่ไกลไกลมาก ถึงประเทศ ประเทศอินโดนีเซียเลย
โอ้โห
อ้าว
ไปล้างหน้าก่อนไหมน้ำแอฟริกันเนี่ยสาหร่ายจะเข้าตา
ไปไป เออเอออ่าแล้วเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาน้ำเอฟฟิเจนกัน ไปไป
มาล้างหน้าล้างมือก่อนมา
มันอยู่ไกลมาก
เออเออเออ
เออมานี่ก่อนมา
อยู่ไกลนู่นเลย
เออเออ
นู่นเลย
หลับตาลง อืม ไม่ออกอีก อย่าขยี้อย่าขยี้